การกลับมาอีกครั้งของความประทับใจ
ขอชิงอ่อยใจ
อุ๊ย ใครให้กัน
โน่นแน่นกเขาคูจุก จุกกรูนก รอคอยเธอมาแสนนา
อัลบั้มรวมดาว
น ทรมา
12 รำลึกรวมดาวและรวมฮิตนพเก้าวันนี้
น นาน
ทั้งเทปและซีดี พิเศษซีดี ในราคา 120 บาท 15 ปี RS Promotion เลือกสรรสิ่งดีๆ เพื่อคุณ
ฉลองชัย 15 ปี RS Promotion กับการเปิดศักราชทองลูกทุ่งไทย
ใครจะได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ เจ้าช่อชวนชม
สายันสันติสอนเพชรสุรชัย ยอดรักพรทิพย์พุ่มพวง รังสีและนคร รวมจารึกความยิ่งใหญ่ด้วยอัลบั้ม รวมฮิตลูกทุ่งสี่ดาวทอง ชุดที่หนึ่งถึงเจ็ด
เกิดมาชาตินี้ มีบาปกรรม แต่นจะเจ็บช้ำในหัวใจให้หม่นหมอง
ความรักเอ่ยก็เลยเป็นน้ำตา เสียเวลาต้องกลับมาเสี
วันนี้ทุกแผงเทป และพิเศษสุดซีดีในราคา 120 บาท RS Promotion
ยเฟ เฟอกสั่นควันหา
ขึ้นชื่อว่าสอนเพชรสอนสุพรรณ
น้ำเสียงน่ะ รับประกันคุณภาพ พ่อแม่ส่งเรียนได้แค่ปสี่ต้องขายประณีให้ชายจากกทม
สอนเพชรสอนสุพรรณชุดใหม่กับเพลงใหม่
ความจำเป็น สงสารปราณี
ทั้งเทปและซีดี
ถ้าเงินของน้องไม่พอ
กำลังแรงจัดๆวันนี้ RS Promotion
ปราณีก็เลยต้องไป
ฉลองชัย 15 ปี RS Promotion กับลูกทุ่งเสียงทอง ยอดรักสลักใจ ขวัญใจมหาชน
เจ้าช่อชวนชม ลั่นทม เจ้าอยู่ที่ใด
ยิ่งใหญ่ด้วยอัลบั้มรวมฮิตลูกทุ่งเสียงทอง ยอดรักสลักใจ ทั้ง 5 ชุด วันนี้ทุกแผงเทป และพิเศษสุดซีดีในราคา 120 บาท RS Promotion